ธรรมมันเกิดตรงไหนมันดับตรงไหนเนี่ยอย่าไปดูที่อื่น ดูที่จิตของเราจิตนี้มันเป็นกำลังมากที่สุด นะ ตาหูจมูกลิ้น กาย อย่างนี้ก็เป็นลักษณะเท่านั้นเนี่ย ไม่มีอะไรนะ เหมือนกับรถยนต์ รถยนต์มันตารถยนต์มันมีแสง ใหญ่สว่าง อย่างนั้น แต่รถยนต์มันเห็นไหม หรือคนนั่งอยู่บนรถมันเห็นเนี่ย ตัวรถยนต์มันเห็นแสงสว่างหรือเปล่า นี่ก็เหมือนกันนะ ไอ้ความเป็นจริงแสงสว่างเกิดจากตารถยนต์แต่รถยนต์ไม่เห็น เราก็เหมือนการน้อมเข้ามาเป็นโอปนยิกธรรม เราอยู่ในสถานที่ที่เราสงบ นะ สงบอยู่ที่นี่ในป่านี้ในที่นี่แต่เราก็ต้องการความสงบนะ บางทีบางคนเนาะมาอยู่ที่นี่ก็ไม่เห็นความสงบเหมือนกัน เหมือนกับรถยนต์ มีตาแต่ว่ารถยนต์ไม่เห็นคนนั่งอยู่บนรถยนต์นั่นเห็น อย่างนี้เหมือนกัน ให้เรารู้จักว่าธรรมทั้งหลายมันเกิดขึ้นที่ไหนดับที่ตรงไหนอะไรมันเป็นอย่างไรอย่างที่จะรู้จัก ธรรมะ เป็นเรื่องอุบายอย่างนี้ เพราะว่าธรรมะเรามองไม่เห็นชัด ไม่มีอะไรมีเรื่องอุบาย อาตมาจึงชอบพูดธรรมะและพูดเรื่องอุบายให้เห็นอย่างนี้